คนเก่ง
ได้อ๋อได้ห้องรถเก๋งเนอะ
งวยทีแรกมันซื้อถึงแสนสาม
สี่
บอกพันสองสองพันคูณสองพัน
ห้าเจ็ดแปด สี่หนึ่งสามสี่หนึ่งหนึ่งสามแล้วก็สี่สามนี่บอกครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มีอาจารย์ธุดงค์ผ่านนะครับที่ศาลตะเซหลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะธุดงค์ไปต่อนะครับธุดงค์ผ่านมาก็เลย ผมก็เลยขอโชคขอลาภนะครับกับ อาจารย์นะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดเลยนะครับ ก็ธุดงค์ผ่านนี่เนาะอาจารย์ธุดงค์มาที่หลักกิโลนะครับเดี๋ยวขอไปขอโชค กับอาจารย์ก่อนว่าธุดงค์มาจะให้ตัวไหน
อาจารย์เดี๋ยว
อาจารย์มาให้เลขขอเลขอาจารย์หน่อย
ก็ที่ให้วังนั่นแหละ
โอ้หายบนหนึ่งอ่ะ
อืม
เขียนให้ผมหน่อยครับอาจารย์
อืมโยม
ฮะ
ห้าเจ็ดแปดตัวเดียว
ตัวตัวไหนนะครับอาจารย์ ห้าเจ็ดแปด ตัวเดียวเลยบ่ครับ
ตัวสี่หนึ่งสาม
แล้วก็สี่หนึ่งสามโอ้นี่อ่ะเขียนเขียนเขียนให้หน่อยครับ
หมดแล้วหมด
ห้า
สามนี่ ไม่ออกจนจมูกปน
ห้า ห้าเจ็ดแปดแล้วก็สี่หนึ่งสาม
จม อันว่าเออ
อ๋อ
สี่หนึ่งสามเขาต้องซื้อซื้อหนึ่งสามตัวเต็ง
หนึ่งสามตัว
สี่หนึ่งลองไว้ สี่สามลองไว้มันก็จบตัว
สี่สามลองไว้
อืม
สี่หนึ่ง
มันมาธรรมชาติเลยครับ
สี่หนึ่งตัวเต็งเลยบ่ครับ
บอ หนึ่งสามตัวเต็งแล้วก็กลับเอาเองสี่สาม
ฮะ
หนึ่งหนึ่งสามตัวเต็ง
หนึ่งสามตัวเต็ง
อืม
นี่บ่ครับ
เคยให้หลายดอก
โอ้
บางคนได้ฮอนตะเก่ง
ได้อ๋อได้ห้องรถเก๋งเนอะ
งวยทีแรกมันซื้อถึงแสนสาม
สี่
บอกพันสองสองพันคูณสองพัน
ห้าเจ็ดแปด สี่หนึ่งสามสี่หนึ่งหนึ่งสามแล้วก็สี่สามนี่บ่ครับ
อืม
ตัวนี้เลยบ่ครับอาจารย์อ๋อ
มันเลยคือยายปี
ฮะ
คุณ
ทำยังไงได้ครับอาจารย์
มันมีโรงมันมีกูดังไง มีกูดังไงจะเอาเขาไปกองไว้
ครับ อ๋อ
แล้วก็เอาไม้หูเขายังกิน ที่เราเรื่องเป็น
อ๋อ
เป็นแปดเจ็ดนะปีกับเจ็ด ไอ้จับกับเจ็ดอาตมาเห็นมีแค่นี้ก็เออกันอยู่เป็นหานี่
อ๋อ
นะเคยหาเลยโต
อ๋อคือความฝันเอาตามความฝัน
บ่แม่นฝันเป็นนิมิต
เป็นนิมิตเอา
ง่วย
อ๋อ
ตอนนั้นก็สวดสวดมนต์ไปก็มีคนฟ้อนใส่มันจะไปทำนองไหนเลย
อ๋อครับ
ตอนมันออกแปดศูนย์สี่ ตะปันบางทีก็ให้ฟัง ทำวันที่คนจนเศร้าทำมันม่วนให้คน
อืม อ๋อ
มันจะไปทำนองนั้น
อ๋อครับ
คันเห็นตัวเลขมันบอก
ถ้าเห็นตัวเลขบ่ออก
หืมบอก
ถ้าถ้าอย่างนี้ออก
แบบแบบนี้อยู่ไม่ได้เลย
อ๋อ
แต่กรรมการละเพื่อน
อยู่ไม่ได้ต้องออก
หืม
อยู่ไม่ได้ต้องออก
บอกมันมันเคยเห็นได้ได้ออกอันฉันนะ
เลขนี้ อ๋อครับ
คันเห็นตัวเลขเกิดคิดเขามันอยากได้ให้โพด
อ๋อครับ
คิดเขานึกหาได้งั้น
ถ้าเห็นตัวเลขถูกเลย
เป็นพระสายปฏิบัติครบสองปันแล้ว
อืมครับ
บางนึงมันนอนมันอยู่ในแก้วสองประตู
ครับ
ไปที่บนถึงเนาะแถวเลยเอ็ด
อ๋อ
นอนนอนที่เจาะประแดก
หนอน ครับอาจารย์
เอ๊ะมันก็แปลคือกันเอ๊ะอย่างสองแปดเก้า มันก็มาเก้าสอง
อืม
อาจจะเดินทางไปโยมด้วย
จะเดินทางต่อบ่ครับ
ทำใดก็นอนนั่นแหละ
อ๋อพระอาจารย์เดินธุดงค์มาแต่ไหนครับนี่
พูนมาจากจังหวัดเลยผม
มาจากเลย
นี่มาถึงเดือน
ธุดงค์ผ่านธุดงค์ผ่านหลักกิโลตรงนี้บ่อยบ่ครับ
บ่บ่เคยมาจาก
ครั้งแรกบ่ครับ
จำ ก็มากะว่าจะไปนอน
อ๋อ
ไปมื้อนี้นอนนำวัดเลยเพราะว่าอย่าง อยากซักเสื้อผ้าเนี่ยอยากซักที่
อ๋อจะไปนอนในวัด
อืม
ครับ
ถ้าคือว่ามันเหม็นแห้งจักจักมือใดจักคนเนาะ
ครับแถวนี้ก็มีวัดครับข้างหน้าเนี่ย
นอนขอพักอาศัยกับอื่นไปทางหน้าเลยบ่ต้องบิณฑบาตกินเนาะ
อ๋อเดินไปเรื่อยๆ ธุดงค์ผ่านหลักกิโล แวะมาบอกโชค
วันนั้นเจ็ดสองแปดบ่ได้ฝันอืม
แวะแวะมาบอกโชค
มาเขาบ่มาบอกดอกว่าแต่ว่าโยมตาก็
ห้าเจ็ดแปด แล้วก็สี่หนึ่งสามสี่หนึ่งหนึ่งสามสี่สาม
ไปหาโยมบอกเขา บางคนตอนนั้นมันถือเจ็ดสองแปดเนาะ
ครับ
เจ็ดสองแปดมันถือเท่าใด สองพันคูณสองพัน
สองพันคูณสองพัน
พอทีดังไปอยู่บนโทรมาหกเจ็ดเจ็ด
ครับ
ได้รถกูมยังงามมันกล้าซื้อนะผู้สาวซ้ำคนหูจักกัน
ครับ อืม อืมครับอาจารย์
หูจักของลูกตาของว่าวันโว้จะไปวานกันแม่มันเนาะ
อาจารย์จะธุดงค์ต่อบ่ครับทีนี้
ไปเรื่อยโยมผมมีไป
ไปเรื่อยสาธุสาธุ อ่ะสาธุครับอาจารย์ สาธุสาธุ
เขียนเอาผู้ใดมีปากกาบ้านู่นน่ะ
นี่ ปากกาเขียนเอาพระธุดงค์ให้บนหนึ่งนี่พระธุดงค์นี่ผ่าน สารตะเซ
เขามีปากกา
นี่ เขียนให้เขียนให้อย่าเขียนใส่มือเขียนใส่กระดาษ
เขียนอะไรเห็นกับ
เขียนใส่หน้าผากเขียนใส่กระดาษไหม นี่กระดาษบ่
ไปแล้วให้วังนึง
อย่าให้อาจารย์โกยเขียนให้
เราแวะมาให้โชค
แวะมาให้โซ่
แวะแมนเราแวะมาให้โซก
แวะมาให้โชคผ่านมาเฉยๆ
ไปยังมาพอดี
เราไม่ได้มาขอเลขหลักกิโลแต่เดินธุดงค์ผ่าน
แมน
เดินธุดงค์ผ่านครับ
มา เดินผ่านมา
ไปลงน้ำเนี่ย
อ่าตอนนี้ เดี๋ยวกำลังจะเขียนให้
เออ
จานโกยจานโกยกำลังจะแจกอยู่นี่
อาจารย์โกยจะแจกจะเขียนให้มาแต่ไสนี่
แจกให้
มาแต่ทำบุญ งานศพพี่น้องว่าที่จุดกระโพงมานึงนี่บ่
แล้วให้วังหนึ่งก็
สังฆาบ่อ๋อ
ยังไปพอพอดี
อ๋อครับนี่ห้า
เจ็ดแปด
จ้า
เจ็ดแปด
แล้วกับสี่หนึ่งสาม
กับ จ้า
สี่หนึ่งสาม
อะไรอีก
แล้วก็ หนึ่ง
หนึ่ง
สี่
สี่
แล้วก็หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
นี่เราให้ซ้ำนี่เลยเอาไปแบ่งกัน
แล้วก็ แบ่งกันแบ่งกันแบ่ง
ขอบคุณค่ะ
นะแบ่งกันโชคนำกัน
กันเอา เอาโชคนำกันมันจะรวยต้อนรับวันตรุษจีน
จ้า
เรียกออกวันตรุษจีนในงวดนี่ เออนี่ พระธุดงค์ผ่านบนหนึ่งพระธุดงค์พระธุดงค์เด้อมาจากจังหวัดเลย
จ้า จ้า
ครับอาโชคดีโชคดีสาธุสาธุสาธุนะครับครับ โชคดีเด้อ
แทนที่จะมาขอเลขกับลุงตาเซ่แต่พระอาจารย์ที่ให้เลข
ขอให้รวยรวยทุกคนรวยทุกคน รวยทุกคน ครับ
อ่าจะมา จะมาขอบารมีจากตาเซแต่พระธุดงค์เดินมาให้แทน
อืมอืม พระดวงเดินมาให้แทนเมื่อกี้
เออ
อ่าตา อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับเมื่อสักครู่นี้พระธุดงค์ เดินผ่านแล้วก็ให้โชค ให้โชคใหญ่ ก็นั้นผมลืมขอโชคกับพระธุดงค์หน่อย
อ่าดูกับของอาจารย์โกยเขียนให้อ่า
อันนี้ดูของอาจารย์โกยเขียนให้นะครับ
เพราะว่า อ่าได้อืม
นี่นะครับ อ่ะแคปไว้เลย
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปด
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสาม
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
กับหนึ่งสามเท่านี้แหละครับ
กับหนึ่งสามไหแค่นี้ไหบ่หลายครับ
ครับให้แล้วท่านก็นิมนต์เดินไปเรื่อยๆ
ท่านแล้วก็เดินไปเลย ได้เอาโศกกับพระธุดงค์บอบหนึ่ง
โอ้ข้าแต่ไหวตรงนี้
ข้าแต่ไหวนี่เด้
ข้าแต่ไหวข้าแต่ไหวโอ้
นี่ ให้อาจารย์กล้วยเขียนให้ก็ได้
อืมเขียนให้แน่จ้ะ
ข้าแต่ไหวเพิ่นบหนึ่งเพิ่นลายเพิ่น
ข้าแต่ไหวข้าแต่
โอ้กำลังกำลังตั้งใจ
ผ่านอ๋อ
ไหว
เนาะ
มา
ตั้งใจ
เออตั้งใจจะ
จากนี่ก็มาจากบุรีรัมย์
ตั้งใจจะมาขอเลขกับศาลตาเซกับ
จ้า
อืม
จ้า
ศาลตาจันแต่บังเอิญพระธุดงค์นิมนต์ผ่านมาพอดี
จ้า
ครับ
ท่านก็เลยท่านก็เลยบอกเลขแทนตาจันกับตาเซ
จ้า
อืม
ก็ถือว่าเป็นโชคของ
จ้า
โยมที่ได้พบแหละอ่าเดี๋ยวอาจารย์โกยจัดการให้ไม่ยาก
นี่เห็นแต่ยูทูบ เลยอยากมาแรง
อืมครับ
เออ
เดี๋ยวให้อาจารย์โกยเขียนให้
ครับ
อยากมาเรียนได้เห็นแล้วทีนี้
เห็นแล้ว
เห็นได้โชคได้ลาภ
แม่อยู่ที่ไหนครับแม่
ได้โชคแล้ว
อยู่เมืองบุรีรัมย์จ้ะ
อยู่ในตัวเมือง
บุรีรัมย์
ขับรถ
บุรีรัมย์
ขับรถอ้อมเกือบสองร้อยโล
โอ
เกือบสองร้อย้โล
อ้อมไปทางอะไร
อ่าอยากเจอของดีก็ต้องลำบากหน่อย
อ๋อ ทีนี้จำทางได้แล้วเนาะ
ค่ะ
อ่าจำทางได้แล้ว
ตอนนี้มาสะดวกแล้ว
มาสะดวกแล้ว
ตอนมาแก้บนนี่มาง่าย
รู้แล้ว ตอนมาขอผลจะให้มายากๆหน่อย ผลว่าถ้าคนใจท้อเรามาไม่ถึงหรอก
เกือบไม่ถึงพี่สะใภ้บอกว่ากลับเธอไปอีกตั้งสี่สิบกว่าโลอะ
อืม
<laughs>
จะอะไร อำเภอทางนู้น พนมอะไร
พนมดงรักวะ
อำเภอพนมพนม
สนม
โอ้สนม
อ๋อสนมนี่อยู่ติดนี่เอง
นี่ใกล้ๆนี่ครับ
จ้ะถามมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
ขามาเรื่อยๆก็หอดเลย
จ้ะ
ที่กลับนี่ต้องอย่างเดียวเลยเด้อนี่เด้อ
ไปสีขอครับ
อ๋อ
นี่เขาสีขอเขาสุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์เลย
อำเภอศรีขอรภูมิ
อ๋อ
นี่นี่ครับหนึ่งหกเนี่ยครับ
อ๋อ
นี่สุรินทร์ห้าสิบกิโลนี่ จากนี้ไปสุรินทร์ห้าสิบโล
จ้ะ
ตรงอย่างเดียวเลย
จ้ะ
ครับ
อันนี้จุดธูปเลขบ่ขึ้นสับ
ฮะ
บ่ขึ้น
บ่คืนพุทธจะให้น้ำพระธุดงค์นี่มั้ง
เขาต้อง สงสัยสงสัยว่าตะเซว่าเอากับพระธุดงค์อันเดียวกันมะ
ก็พระธุดงค์อันเดียวกัน
อันเดียวกัน
ไม่ได้เลขเลย
ไม่ได้เลขเลยอ๋อ
เออเอออ้าวไม่ไม่ได้ตัวนั้นเอาเลขพระธุดงค์ไป
เอาเลข
เอา
ตะเซเราว่าว่าได้พระธุดงค์ว่าได้
ครับ เออ
อืม
<laughs>
อ่ะขอให้โชคดีเด้อกลับไป
โอ้ยเนาะ
เสด็จกลับมาอีกเสด็จกลับมาอีก
เนาะลูกอยากมาอีกเด้อ
เอออยากมาอีกแล้วตาเซ่แล้วก็ให้มาอีกแล้วแล้วโดนบันดาลให้มาอีกแหละ
กลับมาอีก
ครับสาธุ
มา
อยากมาไหว้
สาธุ
เดินมาหาโชคแต่ได้โชคจากพระ
อืม
หนาวเอา ดีเหมือนกันแหละ
ครับ
ธูปของเราไม่มีเลข
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเอาโชคจากพระ
อ่าพระธุดงค์ให้เลยแทน
พระธุดงค์ให้แล้ว
อาจารย์